ขอเข้าข่าวเย็นกันแบบด่วนๆเลยเพราะตอนนี้เขาแถลงแล้วครับพรรคร่วมรัฐบาล8พรรคนะครับหลังจากหารือทิศทางแนวทางการทำงานเชิญที่การแถลงเลยครับ
ซึ่งคณะทำงานก็จะมีหน้าที่ตัวแทนของแต่ละพรรคในประเด็นนั้นๆและจะมีการประชุมต่อเนื่องเพื่อแจ้งความคืบหน้าต่อคณะกรรมการประสานงานต่อไป คณะทำงานต่างๆจะนำไปสู่การหาทางออกร่วมกันของทุกพรรคในการแก้ไขปัญหาของประเทศในประเด็นต่างๆเพื่อที่จะกลั่นกรองออกมาเป็นนโยบายร่วมกันในการแถลงต่อรัฐสภาและนำไปปฏิบัติในฐานะฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติต่อไป ต้องขอยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าการทำงานของเรานั้นเป็นไปได้ด้วยดีและเราจะสามัคคีกันเพื่อที่จะ ตั้งการทำงานนะครับในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยการจัดสรรตำแหน่งในฝ่ายบริหารจะเกิดขึ้นภายหลังจากการทำงานร่วมกันโดยยึดวาระของการทำงาน